โอเค วันนี้เราจะมานึ่งข้าวเหนียวกันนะคะ ก็มีข้าวเหนียวนะคะ ฟ้าเอาไปล้างเรียบร้อยแล้วประมาณ 3 น้ำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแช่ไว้นะคะ แช่เอาไว้แบบค้างคืนเลยนะคะ พร้อม มาดูอุปกรณ์นะคะ นอกเหนือจากข้าวเหนียวที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีที่นึ่ง อุ๊บซี ที่นึ่งนะคะ เล็กๆน่ารัก อันนี้จงใจซื้อเล็กๆ เพราะว่ามันกินไว้แบบสำหรับกินแบบ 2-3 คนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผ้าขาวบาง ชึบ ผ้าขาวบางเนี่ยที่จำเป็นต้องมีเพราะว่าครั้งแรกที่ฟ้านึ่งอ่ะฟ้าไม่ได้ใช้ พอไม่ได้ใช้ปุ๊บอ่ะข้าวเหนียวมันก็ติดตรงนี้เต็มๆเลยแข็งๆนะคะ ก็เลยเอาผ้าขาวบางมาช่วยเวลาล้างทำความสะอาดก็จะได้ปลอดภัยว่างั้นเถอะนะคะ ไม่เน่าไม่เสีย แล้วก็ฝาปิดนะคะ มันจะได้อบร้อนๆเนาะ ทัพพีหม้อเป็นแก้วน่ารักน่ารักเอาไว้ทำอย่างเงี้ยนะคะ ใส่น้ำนึ่งชึบแล้วก็กระด้งค่ะ กระด้งเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะไม่ต้องมีก็ได้มีไว้ทำไม นี่มารู้ทีหลังว่ากระด้งเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของพอเรานึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเอาเขามาแบในเนี้ย แล้วก็ใช้ไอ้ทัพพีอะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ไอร้อนให้ความร้อนมันออกนะคะ ที่เขาบอกว่าเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่ากินข้าวเหนียวแล้วทำให้ไออ่ะเพราะว่ามันร้อนนะคะ มันเขาไม่ได้เอาไอร้อนอะออกก็คือไม่ได้เกลี่ยเกลี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทำกันนะแล้วข้าวเหนียวนะคะใส่ในผ้าขาวบางแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝานึ่งได้เลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูเรื่อยๆเนาะโอเคพอนึ่งไปได้สักพักหนึ่งอะนะคะ เราต้องมากลับด้านเขาค่ะ เพราะว่าตรงข้างล่างอะมันสุก แต่ข้างบนมันไม่สุกนะคะ เราก็เลยต้องกลับเอาข้างล่างขึ้นข้างบน ข้างบนลงไปข้างล่าง ทีนี้เราก็อาจจะมันไม่ได้ใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำแบบพลิกอย่างเงี้ยยาก ก็เลยใช้อุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะจ๊ะ อ่ะ กลับด้านแล้ว ชัดว่าข้างล่างสุกแล้ว มันไม่สุก นี่คือเหตุผลที่เราต้องกลับด้านนะคะ โอเค กลับไปนึ่งต่อค่ะสุกแล้ว It's raining. It's raining here. Woo! Oh.
Flip it, flip it like this. กลับไปกลับมานะคะ สงสัยเราจะนึ่งนานไปหน่อย ก็เลยติดผ้า คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละ I think it's okay. เราก็จะใส่กระติก